เพราะเหตุใดทำไม เอฟ ซี ถึงรักผู้หญิงที่ชื่อแพรวพราวสาวเนย
ค่ะ นี่ก็เป็นคำถามเนาะที่
แมน
มีท่านท่านหนึ่งตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไม
ใช่
เหตุใดน่ะจั่งฮักแพรวพราวคักแท้ขนาดแบบ
แมน
เจอปัญหาขนาดเนี่ยยังแบบอยู่ข้างๆตลอด
ถึงเจอปัญหาขนาดนี้ ใช่
เออ
ก็ยังมีคนที่ยังรักที่เรียกว่าพลังบวกเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ยังมีคนรักคนสนับสนุนเขาชอบแพรวพราวตรงไหนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเปิดอ่านให้พี่น้องฟังเนาะ จะมาเปิดอ่านให้ฟัง แต่เมื่อคืนน่ะเรามาอัปเดตเรื่องงานก่อน เมื่อคืนนี้เพิ่นม่วนหลายอยู่ตลาดกินซ่ารังสิต
รังสิต
อ่ากำลังม่วนพี่น้อง เอฟ ซี น่ะมาส่งกับยโสหลายหลายว่าซั่นยาวฮอดตีหนึ่งพุ่นมาให้กำลังใจเพิ่นหลายแฮงเด้อสาวน้อย
โอ้โฮ
เพราะว่าเพิ่นได้เอาลงเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองนี่ค่ะพี่น้องล่าสุดมื้อเช้านี่สาวกุกก็ได้ไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องมาให้กำลังใจหน้าเวทีเยอะมากนี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ เยอะมาก
อ่า
นี่แหละก็คนก็เลยตั้งข้อสงสัยนั่นแหละว่าเป็นหยังคนคือยังฮัก
แมน
เออ ยังฮักหลายขนาดนี้
อ่า แสงกสิจาเนี่ย
ค่ะ เยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะนี่หน้าเวทีนี่เห็นไหม
เออ
มีคนมารอถ่ายรูป อ่าให้รางวัลน้ำใจพวงมาลัยติบหน้าเวทีแน่มาจับมือแน่มานี่ถ่ายรูปหลายๆคนน่ะเอาเป็นหยังคือคนคือยังหักแพรวพราว เอฟ ซี ก็เลยตั้งคำถามว่า
แม่นค่ะ
เป็นหยังคือยังหักผู้หญิงคนนี้อยู่มึงตีละเอาพี่น้องหลายแห่งเด้
หลายมื้อคืนมื้อสุดท้ายเดะเนาะที่ไป on tour
อืม แมนที่ไปทั่ว แมนเพิ่นก็ได้โพสต์ลงอยู่แม่แพ้วก็ได้โพสต์ลงอยู่ว่า
ค่ะ
อ่านี่ที่บอกว่า อะไรอะวันนี้เนาะวันนี้วันสุดท้าย on tour กับยโสแล้วนะ
On tour ค่ะ
อีกนานกว่าจะได้มากทมอีก ขอบคุณ เจ็ดแปดเก้า Entertainment ขอบคุณเจ๊ตุ๊กตา ขอบคุณรางวัล ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากทุกๆคนทั้งหน้าจอและหน้าทีวีค่ะ แล้วก็แฮชแท็กติปหน้าเวที ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณมาลัยจากพี่สอน ห้าพัน บาท ขอบคุณพี่ติ๊กราศี หนึ่งพัน บาท ขอบคุณพี่เมย์เกาหลี หนึ่งพัน บาท ขอบคุณของกินของฝากจากแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักวินเนอร์หนุ่มนอรทขอบคุณบ้านฮักน้องเพลง ขอบคุณแม่ตั้ม ขอบคุณแม่ฝน ขอบคุณทีมสายจวดบ้านฮัก แม่นาริตาอาเกียว รักนะคะ ขอให้ทีมงานทุกคนเดินทางปลอดภัย พบกันบุญบั้งไฟแสงทอง แล้วล่าสุดแม่แพ้วก็ได้ประกาศบุญบั้งไฟค่ะพี่น้อง
อ๋อ
เชิญมาร่วมเอาบุญนำกันด้วยจ้า บุญบั้งไฟแสงทองแพ้วพราวจัดให้ตำบลสร้างมิ่ง เอาหมอลำวงใหญ่ลงทำการแสดงที่วัดหินเหล็กไฟด้วยนะ
โอ้โฮ
ชมฟรีด้วยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หน้างานมีไลฟ์กลุ่มปิดพอได้ค่าใช้จ่ายให้ทีมงาน และค่าใช้จ่ายในงานบุญบั้งไฟ ขอแรงสนับสนุนพี่น้องแฟนคลับด้วยนะคะ บัตรออนไลน์วันนี้ซื้อได้วันนี้ หนึ่งร้อย ถ้าเข้ากลุ่มพรุ่งนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วสันพี่น้อง
อ้าว
อ่า รีบเข้าวันนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเข้าวันนี้ก็คือ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
บาทค่ะพี่น้อง ถ้าเข้ามืออื่นก็คือ หนึ่งร้อยสี่ สิบเก้าสาธุบุญน้ำกันจ้าเพิ่นว่า
มันจัดบุญบั้งไฟค่ะพี่น้อง บุญบั้งไฟกะรู้สึกว่าจัดบ่อยนะคะทางยโสเนาะ
ค่ะ อ่า ทางยโสมันเป็นช่วงบุญบั้งไฟเพิ่น
แม่น ช่วงบุญบั้งไฟ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นบุญเดือนหกอะไรนะนะเขาเอิด
เดือนหกบุญบั้งไฟเดือนหกเขาเอิ้นบ่
แมน
ค่ะ
ในวันที่แปดพฤษภาคม อ่า เป็นอ่างานบุญบั้งไฟของแสงทองแพรวพราวก็จัดที่ตำบลสร้างมิ่ง แล้วก็เอาหมอลำวงใหญ่ลงค่ะ พี่น้อง
ท่าลุ้น
นี่แหละค่ะ อ่า แล้วเราก็ไปเห็น คอมเมนต์นี้ที่แฟนคลับได้โพสต์ขออนุญาตเพจคุณ ตุ๋ง
ตุ้งหนิง
หนิงกาลเกตแฟนเพจเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ได้ออกมาโพสต์ตั้งคำถามนั่นแหละสำหรับเอฟ
ใช่ตั้งคำถาม
ซี แพรวพราว
แมนว่าหนูอยากรู้จากใจ เอฟ ซี ทำไมถึงยังรักหญิงที่ชื่อแพรวพราวแสงทอง รออ่านคอมเมนต์แล้ว
ค่ะ
เอฟ ซี พี่แพรวก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่พี่แพรวแชร์นี่ค่ะพี่น้อง แพรวพราวได้แชร์ เพิ่นได้แชร์ว่าเพิ่งเห็นน้องหนิงโพสต์หนูอ่านทุกเม้นต์เลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่แพรวบอกงี้ แล้วมาเปิดคอมเมนต์แฟนคลับ เป็นอย่างคือยังหักผู้หญิงคนนี้ทั้งที่เจอดราม่ามาจนว่าอ่า
แม่น โอ้ แต่ละคอมเมนต์ก็คือเหมือนความในใจที่
อืมยาวบางคนก็ยาว
ที่รักแพรวพราวมาแต่โดนโดนน่ะเนาะ เพิ่นก็มาคอมเมนต์เยอะมากมากค่ะพี่น้อง
ใช่ แม่นค่ะ อ่า คนนี้ก็
เออ
พูดย่อๆว่าเพราะรักคำเดียวเท่านั้น
ค่ะ
อีกคนบอกว่าเมื่อก่อนชอบนางเพราะนางร้องเพลงเพราะจ้า ตอนนี้รักนางมาก เพราะคำว่าแม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แม่ของลูกแม่ทีมแม่ทัพ หัวหน้า ทั้งหมดถ้าไม่เข้มแข็งและอดทนมาก พอจะไม่สามารถดูแลใครได้เลยค่ะ เราในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกน้อยเหมือนนาง เราบอกเลยว่าเข้มแข็งไม่ครึ่งนางเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ รักเธอแพรวพราว
อา
อีกคนนี้
มันไม่ใช่แค่คำว่า คำว่าแม่
มัน แม่มันเป็นทุกอย่างอ่ะ
เออเป็นทุกอย่าง
เพิ่นเป็นทุกอย่างอ่ะคนนี้บอกว่ารักและก็นับถือหัวใจนาง
ค่ะ
รักความเป็นแม่ รักความเป็นผู้นำรักในความอดทน รักทุกอย่างที่เป็นเธอ ถ้าเป็นเราจะมีความอดทนเหมือนนางทุกวันนี้ไหม จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ แสงทองในแสงใจ เอฟ ซี คนนี้บอกเนาะ
อา
รักในความอดทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัว ห่วงใยกำลังใจนะแม่ เก็บความอ่อนแอไว้ที่ไหนเนาะคนเก่งของลูกๆ รักและเคารพเสมอ อ่า ส่วนมากก็รักคำเดียวก็คือคำสั้นๆรัก
ส่วนมากอะรักในความอดทนนั่นแหละเออรวมๆ
แมนเคารพ เคารพในความ
ค่ะ
เก่งความแกร่ง ชอบนางความนิ่งของนาง เก่งแกร่งไม่ว่าร้ายใครนางมีความเป็นผู้นำผิดก็ยอมรับผิดเอาจริงๆคือชอบนาง คนนี้บอกก็คือชอบนะคะพี่น้อง
ค่ะ
รักคุณแม่ลูกสองที่ต้องเจอกับอะไรมากมายก็ยัง ยืนสู้เพื่อลูกๆและลูกน้องค่ะพี่น้อง ชอบนางตั้งแต่แรกเห็นในคลิปลำซิ่ง อุ้ยนานแล้ว ยิ่งเพลงหมาแลกคุยิ่งชอบนาง ติดตามผลงานค่ะ เรื่องส่วนตัวไม่ว่ากัน เราไม่รู้ไม่เห็นอะไรกัน
อืม
อ่า ไม่เห็นกับไม่เห็นอะไรกับคนทั้งสอง
เราบ่ได้ไปเห็นนำเพิ่นว่าเป็นจั่งใดอะนะ
แม่ว่ามันเป็นเรื่องอีหยังมันเป็นเรื่องลึกแห้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
บางคนเขาแยกแยะออกว่าเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอืม
เรื่องงานคืออะไร เพราะว่าผู้ลางคนมาเม้นดงเม้นด่านี่ฮอดบ่รู้จักว่าแพรวพราวเคยเป็นไผมาก่อน
อ่า บ่ฮู้ เพิ่นก็เคยเว้าอยู่ได้ว่า
เออ
มาด่าช่วงที่มีกระแสมีดราม่าก็เลยเจอเจออย่างเดียวเลยเจอพ่วงนะไม่รู้จักเขามาก่อนก็มาด่า
ใช่ ด้วย เออ ค่ะ ไม่รู้จัก
อืม ชอบพอพอติดตามนางมาตลอดเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเก่ง เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
สู้ๆอืม ชอบค่ะ เก่งแกร่งให้โอกาสและช่วยเหลือคน แมนซอยเหลือคนแล้วก็ทำบุญดูเด้
ดู๋ ติดตามมาตั้ง
อืม
เฮ็ดผ้าป่าเข้าวัดแถวบ้านน่ะเยอะมาก
ล่าสุด แมน ล่าสุดก็ได้บริจาครถตู้ฮันเดรถตู้ให้มูลนิธิเออขั้นที่สองแล้ว
เออ อ๋อรถอันนี้ก็บริจาคใช่
อืม
เฮ็ดบุญบ่อยมากมาก
เฮ็ดบุญตลอด เมื่อมีโอกาส
เอาง่ายง่ายคนคนที่มารุมด่าก็คือ
พี่แพรวก็จะทำบุญ อืม
จากที่เราติดตามมาเนาะ
อืม
บ่รู้จักเพิ่นได้ครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำเออ
อ่าคอมเมนต์เนี่ยก็คือที่พี่แพรวแชร์ก็หลายคนอยู่ แล้วอันนี้ก็ อ่าหนูอ่านทุกเม้นต์นะ
อืม
พี่แพรวบอกงี้หนูอ่านทุกเม้นต์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่แพรวเข้ามาอ่านทุกเม้นต์เลยค่ะ เป็นกำลังใจอ่ะ
ค่ะ
คนนี้ก็บอกเมื่อสิบปีก่อน พี่รู้จักแพรวพราวแสงทอง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนมีน้ำใจกับทุกคน เป็นคนกันเองน่ารักชอบช่วยเหลือคนอื่น และให้อภัยให้โอกาสคนอื่น และมาถึงทุกวันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นคนแบบนั้นเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ค่ะ
เป็นเหมือนวันแรกที่เจอจริงๆ ต่อจากนี้ไปขอให้พบแต่สิ่งดีๆ มีความสุขนะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เสมอนะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยเอฟ
ค่ะ
ซี คนนี้บอกอ่ะแม่แพ้วกะ ส่วนมากอ่ะล่าสุดเราก็เห็นเนาะว่าแม่แพ้วกะออกมาเคลื่อนไหวในเรื่ององค์กรครอบครัวบ้าง
บอกถึงองค์กร ค่ะ
มันก็ต้องมี่
ใช
ปัญหาบ้างเพิ่นว่าอ่ะมันก็มีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างอ่าในในครอบครัวในองค์กรเนาะพี่น้องเนาะแต่ละครอบครัวแต่ละองค์กร
องค์กรคนมัน มันไม่ใช่
มันเยอะ
มันบ่แม่นแค่สองสามคนน่ะพี่น้อง เป็นร้อยร้อยชีวิตมาอยู่นำกัน
แมน อืม
เออ
เพิ่นก็เลยวางสิค่ะพี่น้องนี่โพสต์นี่
เป็นโพสต์ที่
โพสต์ที่
พูดถึงองค์กรแสงทอง
ใช่ แล้วก็ครอบครัวด้วย
ค่ะ
คำว่าครอบครัวองค์กรมันต้องมีบ้างละปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ในรายการหันหน้าคุยกันให้โอกาสให้อภัยกันรักทุกคนนะคะขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันชีวิตคนเรามันสั้นหักกันเด้อจ้าวงเล็บเข้มแข็งนะหัวใจค่ะพี่น้องนี่ก็ก็น่าจะอ่าเว้าอ่าถึงปัญหารวมๆแหละพี่น้อง
บอกถึงปัญหารวมๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ว่าทุกคนมันก็ต้องเจอกันเนาะ
เออ ความอ่อนแอเนาะ มันไผสิเข้มแข็งได้ตลอดเวลาขนาดนั้นล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม นค่ะแมนแมน
แต่สำหรับคุณแม่แพรวพราวถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆอืม
เข้มแข็งแล้วก็อดทนมากแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ยโสธรกับลูกๆแล้ว แล้วก็ไปให้
ค่ะ
ไปหาลูกไปกอดลูกชื่นใจ มีโมเมนต์ถ่ายรูปกับลูก อ่า เพราะว่าน้องนาริตะเปิดเทอมเนาะ
เปิดเทอม
ไปเติมความรักค่ะพี่น้อง อ่ะ เอาเป็นว่าเฮากะรู้ถึงมันก็เยอะอยู่ถ้าจะอ่านมามันไม่จบหรอกคนที่รัก
เยอะค่ะพากันไปอ่านได้เออในทางเฟซบุ๊กของคุณแม่แพรว
คนที่ชอบแมน Facebook ใช่ Facebook ส่วนตัวของแม่แพรวค่ะ ภัทรนันท์ทุนรักษาเนาะซื้อเฟซเพิ่นค่ะพี่น้องผู้ใดอยากอ่านอยากรู้เรื่องราวของแม่แพรวก็เข้าไปได้แต่ว่าเข้าไปนะก็ขอให้คอมเมนต์ในเรื่องสุภาพหน่อยเนาะให้เกียรติเขาหน่อยเพราะว่า
ค่ะ ใช่คือ ให้แยกประเด็น เอาง่ายง่ายซะ
ใช่
เพราะว่า
อืม
ตอนนี้มันก็มีคนบ่แยกประเด็นหลายหลายอย่างบ่ว่าสิอิหยังก็ตาม
แม่นะ อ่า ว่าจะจะพูดหยังมันก็เป็นดราม่าทุกทุกเรื่องอ่าทุกเรื่องราวอ่ะสำหรับเฮาก็เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนั่นแหละที่
ค่ะ แม่น ค่ะ
ที่มีปัญหาอ่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเฮาบ่เคยแบบว่าจะออกมาเหยียบย่ำหรือว่าตอกย้ำใครเลยใช่
ใช่คือ บ่บ่อยู่ฝ่ายใดเอาง่ายซะ เรา เรารู้ เราแยกแยะไงพี่กุ๊กว่างานคืออะไร drama คืออะไรเรื่องส่วนตัวคืออะไร
อ่าเฮาแยกแยะ งานอืมเรื่องส่วนตัวก็เรื่องของเขาเราจะไม่ยุ่งไม่อะไรก็คือ
ใช่
เราก็จะแบบให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเฮาสองคนก็จังไปต่อคลิปอื่นเนาะว่ามีเรื่องอะไรต่อค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ
แม่นค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ